สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
และตอนนี้ก็อยู่กับช่อง CHOLADA NANO คลิป Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับอาหารเหนือ
ลำเต๊ะเต๊ะเจ้า
เต๊ะเต๊ะ
อาหารเหนือเหรอ
ใช่
อาหารเหนือสไตล์ ใคร
สไตล์แม่หนิง
สไตล์แม่หนิง แม่ของนาโน
ใช่
อ้าววันนี้จะแกงอะไรครับ
แกงยำจิ้นไก่
ยำจิ้นไก่
ใช่
ส่วนผสมมีอะไรบ้าง
มี ตูน
อันนี้ตูนเหรอ
ใช่ผักตูน
อ๋อผักตูนเป็นภาษาเหนือ
ใช่
แล้วนี่ล่ะ
เออ มามีขิง ใบขิง
ใบขิงอ๋ออันนี้เห็นใบทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเหมือนมีแมงกัดจังเลยอ่ะ
ก็ เก็บมาจากบ้าน
เอามาจากไหน
ไม่ได้เก็บมาจากบ้าน
บ้านไหน
บ้านของเชียงรายอ่ะบ้านอาม่า
เอามา อ๋อบ้านอาม่าอากง
ใช่
จากเชียงรายเลยปลอดสารพิษเนาะ
ใช่ ใช่
อ๋อเอามาจากบ้านนอกเลยนี่ล่ะ
อันนี้ก็ ใบขิง เก็บจากบ้านอาม่าเหมือนกัน
อ๋อ เอาเหรอ
ใช่
ใบขิง
ใช่
ก็เอามาจากบ้านอาม่าเลยนะฮะจากเชียงรายปลอดสารพิษนะครับแล้วก็นี่
แล้วนี่ พริกกับ กระเทียม
โอเค นี่คือส่วนผสมของแกง
แกงจิ้นไก่
จิ้น <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะฮะแล้วไก่อยู่ไหนอะไก่อะ
ไก่ต้มอยู่
อะไรนะ
ต้มอยู่
เอาไปดู
ตอนนี้นะครับเราก็ต้มไก่อยู่ต้มไก่ให้เปื่อยนะครับครึ่งชั่วโมงถึงจะได้กิน
โอ้ไก่ตัวใหญ่มากเลย นะครับต้มประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ
ใช่
หลังจากนั้น โอ้โห น้ำลายไหลลำแต่แต่เช้าโอ้ย ลำแต่แต่เช้า พอต้มไก่
ต้มพอต้มไก่เสร็จแล้วก็มาฉีกเป็นชิ้นๆ
เอาเหรอ
ใช่
ต้องฉีกด้วยเหรอเอากินทั้งตัวไม่ได้เหรอ
ใช่ ไม่ได้มันใหญ่เกิน
อ๋อต้องฉีกเป็นชิ้นๆแล้วก็ถึงไปใส่ ส่วนผสมที่เราบอกไปเมื่อกี้
ใช่ ใช่
โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ ลำ
แตะแตะ
เอาละครับตอนนี้ไก่สุกแล้วนะครับ
นี่เราก็
ไหนดูสิโอ้น่ากินจังเลยฉีกเป็นชิ้นๆได้ทำยังไงต่อครับเชฟครับ
เราก็ใส่
อ๋อใส่ไปที่น้ำต้มเดือดนะครับ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยอะไรครับ
แล้วก็ตามด้วย ตูนผักตูน
อะไรนะครับ
ผักตูน
ผักตูน
เข้าไป
อันนี้เป็นภาษาทางเหนือนะครับผักตูน
คนให้เข้ากันเครื่องปรุง
แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับผม
ครับเชฟครับ
พอคนให้เข้ากันแล้วเราก็มาปรุง
รอน้ำให้เดือดก่อน บอกก่อนครับ รอน้ำให้เดือด
เดี๋ยวรอน้ำให้เดือดก่อนนะครับ
เอาอันนี้มาด้วย
โอเค เดี๋ยวเราจะรอน้ำให้เดือดก่อนนะครับ สักครู่นะครับ พอน้ำเดือดปุ๊บก็จะต้องใส่เครื่องปรุง นะครับ โอเคครับมาถึงขั้นตอนต่อไป
เดี๋ยวเราจะมาใส่ พริกนะครับผมแล้วก็ใส่ผักแพรวแล้วก็ เครื่องปรุงต่างๆนะครับผมขิงนะครับ
แล้วก็กระเทียม
พวกกระเทียมอะไรประมาณนี้นะครับ
อ๋อโอเคอ่ะใส่อะไรก่อนครับ
ใส่พริก
ใส่พริกก่อนนะครับ หนึ่งช้อน
หมดช้อนเลยเหรอ
หมดช้อน
หนึ่งช้อนเลยครับ
โอเค
แล้วก็อันนี้เก็บไว้ก่อน แล้วก็คน
แล้วก็คนด้วยช้อนนี้
ทัพพีลูก เนาะ
ฮะ
เขาเรียกทัพพี
ทัพพี
โอเค จะได้กินไหม
ได้กิน
ระวังหกนะลูก
บอกว่ารออีกสักพักแล้วก็ใส่ คนต้องระวังครับ เดี๋ยว น้ำร้อนมันอันนี้ไก่กระเด็นใส่
หอมฉุยเลย อาหารเหนือ
เดี๋ยวรอพักนึงค่อยใส่เครื่องปรุงที่เหลือ
เราใส่เดี๋ยวเราพักหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยใส่เครื่องปรุงที่เหลือนะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะครับผม นี่เสร็จแล้ว
ครับแกงอะไรครับ
แกงยำจิ้นไก่
อ๋อยำจิ้นไก่อาหารเหนือดูสิ โอ้โหเห็นแล้วหิวข้าวเลยอ่ะ
หอมมาก
เหรอโอเคเอาขั้นตอนต่อไปทำไงดีครับ
ก็มาชิม
ชิมเลย คือน้ำลาย สังเกตหน้านาโนนะครับ กินแกงยำจิ้นไก่กับข้าวกล้องนะครับ สุขภาพจะได้ดีด้วยนะฮะไม่อ้วน เป็นยังไงบ้าง
ล้ำลำสไตล์แม่หนิง
ล้ำลำ สไตล์แม่หนิงอาหารอะไร
อาหารเหนือ
สไตล์
แม่หนิง
กินแล้วเป็นยังไง
ล้ำลำ
โอเคเดี๋ยว EP หน้า
เป็นเมนูอะไรนั้นก็เราติดตามชมได้เลยครับ
โอเค ล้ำลำ ล้ำก่อ
ฮะ
ล้ำก่อ ล้ำลำ